2556 ที่ภายในพุทธคยาด้านขวามือนั้น มีพวกทิเบตมาสวดมนต์ ถึงวันที่ 20 ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2556 ด้านนอกกำแพงด้านซ้ายมือก็เพื่อนเป็นอุทยานใจชัยปราการอุทยานชัยปราการ นั่นคือถนนทางมาวัดป่าด้านนู้นเป็นทางเข้าพุทธคยาตรงนี้เขาเอา ประทีปหรือเทียนมาตั้งจำหน่ายให้เราจุดบูชาพระพุทธเจ้า อันละ2 รูปีเขารับมา1 รูปี จำหน่าย2 รูปี เนี่ยยาวไปแถวยาวเหยียด เพราะในพุทธคยานั้นเขาห้ามจุดธูปเทียนบูชาพระ ก็จะมาจำหน่ายตอนนี้เขาเป็นคนระดับล่างไม่มีรายได้ทางอื่นก็ทำอย่างนี้แหละดีกว่าแบมือขอ นะ ก็จะมีบางคนที่มาเป็นเจ้าภาพจุดเทียน เขาจะเตรียมไว้ให้2 รูปีอยู่ได้เป็นชั่วโมงเหมือนกัน นี่เจ้าของ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันอุปถัมภ์ คนยากคนจนคนมีรายได้น้อย เขามาหากินอย่างสุจริตดีกว่าแบมือขอ ในประเภทแบมือขอไม่ทำอะไรนี่ไม่ค่อยน่าให้เท่าไหร่แต่อย่างนี้โอเคน่าให้บ้าง นะเขาบูชาพระพุทธด้วยสิ่งนี้ ผู้ที่บูชาตามประทีปบูชาพระนั้นอานิสงส์ก็จะทำให้มี vision มีวิสัยทัศน์ ถ้ามากๆก็จะเป็นเหมือนพระอนุทะคือมีตาทิพย์พระอนุทะทำอย่างนี้แหละ ที่สุดของการบูชาพระด้วยประทีปอย่างนี้จะทำให้มีตาทิพย์ นะ พระอนุทะท่านจะมีตาทิพย์แต่ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นเราก็จะเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ นะยังไม่บรรลุนิพพานก็จะมีวิสัยทัศน์ที่กำแพงข้างๆพุทธคยาอินเดีย นะดึกๆก็จะออกมาจะเจอนี่ไงเขาจุดอย่างนี้2
อินเดีย
รูปีคนไทยคนไหนมาก็เชิญ นี่เดี๋ยวดึกๆตอนนี้ยังไม่จุดอีกหลายชั่วโมงเนี่ยเขาปิดไว้ อันนี้ดีกว่าแบมือขอเพราะเขาเป็นคนระดับล่างที่มีรายได้น้อยน้อยมาก นะ
เอ้จุบเลย
2 รูปี1 บาท2 รูปี1 บาทเอ้ยไม่ใช่ดิ
นิ่งเดียวสองลู
2 รูปี1 บาท
นิ่งบัดมานิ่งเดียวสองลู
เนี่ ยยาวเหมือนกัน เดี๋ยวจะมาเหมาหมดคืนนี้ เข้าไปในพุทธคยาก่อนเดี๋ยวจะออกมาเหมา นั่นข้างหน้าก็เป็นทางเข้าพุทธคยาด้านขวามือเป็นพุทธคยาซ้ายมือเป็นกำแพงอุทยานชัยปราการอินเดีย เขาไม่มีช่องทางหารายได้ทางอื่นก็ทำอย่างนี้แหละ